ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นกำกล่าวคำถวายบุญบำรุงเขาแก้วเสด็จนะครับ ซึ่งมีกัลยาณมิตรกุลสุนี อานันทนสกุลเป็นผู้นำกล่าวคำถวาย ขอเรียนเชิญครับ
อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยังภันเต
อารามะ
อารามะ
ปฏิชักขนัสสะ
ปฏิชักขนัสสะ
ปุญญนิธิง
ปุญญานิธิง
สัปปริวารัง
สะปะริวารัง
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
อารามะ
อารามะ
ปฏิชักขนัสสะ
ปฏิชักขนัสสะ
ปุญญนิธิง
ปุญญานิธิง
สะปริวารัง
สะปะริวารัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
กองบุญบำรุง
กองทุนบำรุง
ศูนย์การศึกษา
ศูนย์การศึกษา
เขาแก้วเสด็จ
เขาแก้วเสด็จ
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
กองบุญบำรุง
กองบุญบำรุง
ศูนย์การศึกษา
ศูนย์การศึกษา
เขาแก้วเสด็จ
เขาแก้วเสด็จ
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เรารวมใจของเรานิ่งๆนะ จดใจของเรานิ่งๆเอาไว้ที่ศูนย์กลางกาย ให้ใจของเราหยุดในหยุด หยุดในหยุด นิ่งในนิ่งลงไปในกลางของกลาง วันนี้ วันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 เป็นวันทอดกฐินสามัคคี ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ในภาคเช้า ท่านทานบดี คือกัลยาณมิตรกุลสุนีอานันทนสกุล พร้อมด้วยประยูรญาติสนิทมิตรสหายและสัมพันธชนทั้งหลาย ได้มีจิตศรัทธาพร้อมเพรียงกันเป็นสมานฉันท์ มาประกอบกองการกุศลต่างๆมากมาย คณะสงฆ์ทุกรูปขออนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลที่ทุกท่านได้บำเพ็ญในครั้งนี้ พร้อมกันนี้จะได้ตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตชีโว และคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย รวมทั้งอำนาจบุญกุศลที่ทุกท่านได้บำเพ็ญในครั้งนี้ ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นจงมาประมวลรวมกันเข้าด้วยกัน เป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ท่านทานบดีทั้งหลาย ตลอดจนถึงครอบครัวและหมู่ญาติ เป็นผู้ปราศจากซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพอุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่าน ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ จะมีความมุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งใดที่ตั้งใจไว้อย่างดีแล้ว ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตขอให้สำฤทธิผลดังที่มุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ อันหนึ่งจะเกิดภพใดชาติใดก็ตาม ขอให้พรั่งพร้อมบริบูรณ์ ทั้งรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขสามารถสร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย ปฏิบัติธรรมะขอให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธุ
ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระเป็นภาษาบาลีสืบต่อไปนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัช
ชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะ ลัง สัพพพุทธานุภาเว นะสัพพธร มมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมม ขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเว นะชินสาวกานุภาเว นะสัพเพ เต โรคาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัฏฐวาสัพเพ เต ทุนนิมิตตาสัพเพ เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโก ธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏโก โห ตุสัพพทาทุกขโรคพยาเว ราโสกาสัตตุจุปัฏฐวา อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภ คังอุทิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทว ตาสัพพธัมมานุภาเว นะสัทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นัสทธาโส ทิ ภวันตุเต
สาธุ
มหาเศรษฐีคู่ บุญ